สวัสดียามเช้าจ้า เฮ็ดเวียกพี่น้องเฮ็ดเวียก วันนี้พ่อบ้าน จะทาสีแล้วจ้ะเนาะแต่ว่า อันเพิ่นล้างก่อนจ้ะพี่น้อง ล้างน้ำมันล้างหยังมันออกกะมันแห้งปุ่น ถ้าว่าทันกะทาพี่น้องถ้าบ่ทันกะบ่ทาเนาะจ้ะเนาะ ถ้าไม่ทันเราก็จะทาพรุ่งนี้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นเสาหน้าห้าเนาะจ้า อย่างหนา หนาหานิ้วก็คือสิบสองเนาะหนาสิบสองเซน เราจะเอามาทำเสาไอ้ หลังคาบันไดเนาะจ้ะเนาะ สองพันสามร้อยแปดสิบบาทจ้ะพี่น้องเสาหนึ่งน่ะ สองพันสามร้อยแปดสิบกับพ่อใหญ่กะ กำลังล่างเนาะจ้ะเนาะ แก๊สโซลีนเว้ย เอาน้ำมันล้างจ้ะพี่น้อง เอาน้ำมันล้างเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่า หลังจากที่ช่าง เชื่อมเพิ่นมาเชื่อมมันตีนเสาให้เนาะจ้ะ เพิ่นมาเชื่อมตีนเสาให้เรียบร้อยแล้ว พ่อใหญ่กะจัดการล้างเนาะจ้ะ ล้างแล้วก็สิทาสีให้เรียบร้อยพี่น้องนี่ ทำรอช่างทุกอย่างเนาะจ้ะเนาะฮะ
C'est pas bon le couteau, bébé.
โอเคโอเค นี่เอามีดออกให้เพิ่นพี่น้อง คือเราทำรอช่างทุกอย่างเนาะจ้ะ อันสร้างเพิ่นสิมาเฮ็ดเองนั่นละเชื่อมนั่นมันบ่ได้ยากดอกพี่น้องแต่ว่า เฮาอยากเฮ็ดคักอยากได้คักก็ต้องเฮ็ดเองพี่น้องแล้วก็เฮ็ดถ่าเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ นี่เฮาก็สิทาสีหยังให้เรียบร้อยทุกอย่างเนาะจ้ะ อันนี้เสาหน้าห้าสิบสองนิ้วอย่างหนา ซื้ออยู่บิ๊กดีเนาะจ้ะพี่น้อง สองพันสามร้อยแปดสิบบาทจ้ะ แล้วก็อันนี้เป็นเสาหน้า สี่นะจ้ะ เสาหน้าสี่นิ้ว ก็คือหนาสิบนี่แหละถ้าคอยจำบ่ผิด อันนี้เพิ่นก็เชื่อมแล้วเนาะ ช่างมาเชื่อมเมื่อวานนี้ก็คือ เป็นเสาไฟนะจ้าเป็นเสาไฟ ที่เราจะเอาไว้ตรง ตรงข้างๆกำแพงนะจ๊ะนี่เพิ่นพ่อใหญ่เพิ่นกระทาสีเทาแล้วล่ะพี่น้อง ทาสีเทาทับไปแล้ว ตรงตีน ตรงตีนก็คือสีอันเพิ่นสิฝังดินเนาะจ้ะเนาะ ก็สิเป็นซีเมนต์นั่นล่ะ สิใส่ซีเมนต์นั่นล่ะพี่น้อง แต่พ่อใหญ่กระทาสีเทาทับแล้วเนาะ วันนี้เรารอนะจ้ารอ ข่อยก็หดต้นไม้ถ่าเด้อพี่น้องเด้อบริยูซื่อๆเด้อพี่น้อง รอเข้ามาส่งหิน ปูนทรายพี่น้อง แล้วก็กา อิฐบล็อกเนาะจ้ากาเฮ็ดงานรอไปเรื่อยๆจ้า